สวัสดีครั
สวัสดีคร บ
บ ผมกรกรณรัตน์องค์สรานนท์นะครับ รับบทเป็นมันใน Y-Destiny ครับ
ผมกังกันพงศ์กุลธนาเรืองนนท์ครับรับบทเป็นพี่ทีมครับผม
จริงๆก็ทุกคนก็คือให้การตอบรับดีมากนะครับ
ใช่ใช่
คือดีถึงขั้นว่ามีแบบแฮชแท็กกดดันพี่ชีวิน <laughs> ให้สร้างแบบซีรีส์เต็มขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ ก็ดีใจเนาะเพราะมันเป็นเหมือนแบบผลงานชิ้นแรกของพวกเราแบบเต็มๆครั้งแรกด้วย
ดีใจครับผม
แล้วทุกคนแบบชื่นชอบขนาดนี้ก็ดีใจหายเหนื่อยเลยครับผม
ตื่นเต้นเพราะว่าเหมือนแรกๆมันจะยากหน่อยเนอะเวลาที่เราจะต้องแบบว่าเวิร์กช็อปหรือว่าแสดงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราอ่ะไม่เคยมาทำงานด้วยกันมาก่อน
ใช่ อืม
แบบเป็นเพื่อนกันก็จริงแต่ว่าพอทำงานปุ๊บมันจะเป็นสิ่งที่แบบ
จริงจังมากขึ้น
อืมอีกโหมดหนึ่งอะเนอะ
ใช่ ก็มันมันก็จะมีช่วงแรกที่แบบพอเราต้องพูดจริงจังอะไรเงี้ยบางทีก็อาจจะแบบมันก็ยังปรับตัวกันไม่ถูกอะไรเงี้ยแต่พอปรับตัวถูกมันก็เหมือนแบบจริงๆมิตรภาพมันก็ดีมากขึ้น
ถูก
มันก็เหมือนเราคุยกันได้มากขึ้นหลาย ๆ เรื่องมากขึ้นเงี้ยครับผม
คือแรกๆจะมีโมโหกันบ้างนิดหน่อย
<laughs> แบบสมมุติบอกว่ามึงปรับตรงนี้สิอะไรเงี้ยอีกคนก็จะ <laughs> พูดแบบเหมือนเหมือนมาติอะไรเงี้ยก็ยังปรับตัวกันไม่ถูกแต่พอปรับตัวได้มันก็เหมือนแบบโอเคมากขึ้นหลังจากหลังจากพอผ่านเวิร์กช็อปมาแบบก็พูดกันได้ทุกเรื่องเลยอะไรเงี้ย
ใช่ทุกอย่างก็ flow ไปอย่างสบายๆครับผม
ครับผม อ่ะพี่ทีมเหมือนไหม
พี่ทีมเหรอครับเอ่อเอาจริงๆมีความคล้ายอยู่บ้างครับผมเพราะว่าพี่ทีมเขาจะมีตำแหน่งเป็นเหมือนเดือนมหาลัยมีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราเป็นลีดมหาลัยแล้วก็คือเหมือนแบบว่าในมหาลัยเราก็แบบได้ทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นบ้างเนี่ยก็พอมีคนรู้จักบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเรื่องนิสัยล่ะครับเอ่อพี่ทีมเขาก็จะเป็นคน
อ๋อ อ่า อ่า
จริงๆเขาเป็นคนนิสัยดีครับผมเป็นพี่ทีมที่นิสัยดีครับ
ก็คือจะบอกตัวเองนิสัยดีด้วย
ไม่ได้เหรอ
ได้
นี้ต้องให้คนอื่นเขาเป็นคน
ใช่
อ้าวเหรอครับ
ถูกต้องจริงๆอันนี้คือต้องให้คนอื่นเขาพูดหรือเปล่าเรื่องแบบนิสัยดีอย่างเงี้ย
อ่ะมันพูดว่านิสัยดีไหม
ขอตังค์หน่อย <laughs> เดี๋ยวพูดให้ อ่านิสัยดีมากเลยครับผม อ่าอย่างอย่างของผมน้องมันใช่ไหมจริงๆก็จะคล้ายๆความแบบ energy ความสนุกหรือว่าความแบบชอบไปอ้อล้อคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีความคล้ายๆน้องมันอยู่แต่น้องมันก็อาจจะเป็นเวอร์ชั่นที่แบบมากกว่าไปหน่อย
อืมใช่
<laughs> เพราะว่าน้องมัน
ไม่จริงๆนี่ว่าคล้ายกับกรมากตัวน้องมัน
ไม่ <laughs> เดี๋ยวคนเข้าใจว่าอ้อล้อมาก
จริง
คือตอนนี้ทุกคนอยากทุบหลังน้องมันก็มันจะมีความแตกต่างกันนิดนึงนะครับระหว่างผมกับน้องมันก็คือผมจะน่ารักกว่าของน้องมันก็จะอ้อล้อเยอะกว่าอะไรเงี้ยเออดังนั้นไม่ต้องมาทุบหลังผมนะครับ
ๆอื ม
<laughs> ไม่ใช่ มันประโยคประโยคเด็ดไม่คล้าย
ไหนพูดว่าพูดว่าอะไรนะ
<laughs> ขึ้น insert ละกัน <laughs> พอมันจะมาพูดด้วยตัวเองก็ขำๆหน่อยแต่แต่ประโยคนี้เขาคล้ายกับผู้กำกับนะครับไอ้ประโยคเด็ดของน้องมันเนี่ย
อุ้ย เฮ้ย
บอกเลย
พี่ทีมเหรอครับพี่ทีมก็จะพูดว่า ว่าอะไรนะ ฝันดีนะคะอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าใช่ทุกคนทุกคนชอบมากหลังจากนั้น
ใช่ใช่ใช่ฝันดีนะคะ
ของน้องมันอะไรดีอ่ะ
ผมมีเอาไม่ใช่
<laughs> อันนั้นเด็ดเกิน อ๋อเออประโยคนี้มันเกิดมันเกิดนะประโยคเนี้ยพูดจริงๆไหน
เนี่ยหูแดงเขาได้รู้เลยว่าตัวเอง
ไหนลองไหนลองพูด
น้องมันไม่กลัวติดบัตรพี่ทีมเหรอคะ
<laughs> อยากให้เห็นอยากให้เห็นปากตะกี้มากที่แบบว่ามันเหมือนมันแบบ <laughs> ออกมาเอง
ต้องพูดว่าอะไร
ผมพร้อมเป็นหวัดครับ <laughs> ละครเวทีละกันของผมเพราะว่า
อืม
มันคนเยอะด้วยแล้วก็เป็นซีนดราม่าซีนอารมณ์ด้วยอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นวันที่วันที่สองของการถ่ายทำมันก็ค่อนข้างเหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออก็ยากและท้าทายเหมือนกันแต่ก็พอทำออกมาแล้วแบบทุกคนชอบก็ดีใจ
ถ้าเป็นของกลางก็จะเป็นซีนลงละครตอนเช้าเหมือนกันเพราะว่าถ่ายวันที่สองวันแรกอะคือเรา ถ่ายตั้งแต่หกโมงจนถึงสี่ทุ่มไปแล้วรอบหนึ่งแล้วพอวันที่สองก็คือถ่ายตอนประมาณหกเจ็ดโมงอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยก็คือ
ใช่ แทบไม่ได้นอน
เออกลัวว่าตัวเองอาจจะร่างกายไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วจริงๆถ่ายละครเวทีมันยากตรงที่ว่าเหมือนตอนเช้าอ่ะเขาไม่เปิดแอร์เลยมันเลยแบบดูดพลังแบบ
ถูกต้อง
จำได้ว่าตอนเช้าเรามาแบบอ่ะวันที่สองสู้หน่อยซีรีส์เต็มเรื่องแรกพอเข้าโรงละครปุ๊บเหมือนแบบ
อย่างนี้เลยจริง
<laughs> จริง
หมดแรง
แต่ก็ผ่านมาได้ครับ <laughs> อ่า ตอนนั้น energy มันมาครับมันแบบโอ้ยกำลังถ่ายแบบดูเดือดทั้งวันแล้วมันเป็นช่วงที่เหมือนไฟกำลังเต็มที่ก็เลยแบบผ่านมาได้อย่างง่ายดาย
ตอนนั้นสนุกมากเลยนะ
ใช่มันเหมือนแบบเรากำลังอินกับตัวละคร
ใช่
อ่า
ซีนไหนหรอ
<laughs> นี่เล่นเล่นเรื่องเดียวกันปะเนี่ย จักรวาลเดียวกันหรือเปล่า
ซีนไหนนะ
ซีนที่นี่ไงก่อน
เอากอดข้างหลังกันเหรอ
ใช่จากข้างหลัง
อ๋อครับ ก็ก็ไม่ง่ายก็ไม่ยากนะก็ก็เล่นได้ครับ
เนี่ย
เหมือนตอน
<laughs> เป็นคนอ้อนคนเก่ง
คือตอนนั้นเราเป็นพี่ทีมด้วยแล้วจริงๆแล้วกังก็เป็นคนอ้อนคนได้อยู่ได้เป็นเป็นคนอ้อนคนเก่งพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบทำได้ดูทำได้พอดี
อ๋อ
ตะกุกตะกักไม่หมด
<laughs> ไปไม่ถูกเลยตะกี้ไม่แต่มันก็มันมันเหมือนเราผ่านซีนยากๆมาด้วยแหละพอเป็นซีนนั้นมันก็
ไม่มีครับไม่มี
ก็เหมือนแบบเหมือนเหมือนได้มาเล่นแบบสบายๆเออเราก็เลยแบบ flow ไปเลย
ใช่ครับ
วิอยากเล่นนี่นะบทน้องเหนือเพราะน้องเหนือคือเลิศน้องเหนือคือเลิศตรงที่ว่ารวยไม่ไหว
อืม
แต่น้องมันก็รับไม่ไหวนะ
อ่ะใช่น้องมันก็เราเล่นน้องมันแล้วไงเราอยากไปเวที่แบบเลิศแบบรวยๆแบบอ้าวครูพี่ซันมาสิครับนี่โรงแรมน้องเหนือเอง มาสิครับดีดนิ้วป้ามีคนมาเทน้ำให้หนึ่งอ่ะได้ ก็คือน้องมันเป็นผู้ออกทุนสำหรับเรื่อง Y-Destiny <laughs> เป็นการยัดซีนว่า
น้องมันไงไม่ใช่กร
น้องมันไม่ใช่ก่อนน้องมันจริงๆน้องมันแอบรวยนะเอาจริงๆก็คือยัดเงินพี่ชีวินแล้วบอกว่าขอน้องมันออกหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อ่ะให้ผู้ชมตัดสินดีกว่าครับ <laughs> ว่าอวดจริงไหมทุกคนก็คือคอมเมนต์เลยตอนนี้ว่าอวดมากจ้า
หมายถึงมัน
<laughs> มันน้องมัน
โอเคกังอยากเป็น เฮียเจียครับของวันศุกร์
ครบสอง
ไม่ <laughs> ไม่เฮียเจียไม่ได้ครบสอง
อ้าว
อุ้ยอุ้ย
เออพี่พูดได้ไหมอ่ะพูดได้ไหม พูดได้พูดได้
ก็จริงๆอยากเป็นเฮียเจียเพราะว่าตอนที่เรามา cast บทเอ่อ ของพี่ทีมเนี่ยก็คือเราได้เป็นได้
ขอ Y-Destiny อ่ะ
cast บทบทเฮียเจียด้วย
อืม
เราก็รู้สึกว่าบทเฮียเจียก็คือเป็นบทที่ เป็นห่วงความรู้สึกคนอื่นเป็นแบบว่าดูแลคนอื่นอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันแบบ
ค่อนข้างคล้าย
มีความคล้ายกับตัวเรามากอะไรเงี้ย
อ่ะอีกแล้วเป็นการ
เราก็แต่ว่า แต่ว่าเฮียเจียจะอบอุ่นขนาดไหนก็ต้องรอดูวันศุกร์นะครับ
อ่าเออทุกคนอาจจะยังไม่เห็นภาพว่าเฮียเจียจะเป็นขนาดไหน
ใช่ใช่ เฮียเจียอบอบอุ่นมากมากที่สุด
อ่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าเฮียเจียจะคล้ายกังมากขนาดไหนในวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับ โอ้โห
ทุกคู่เป็นคู่จริงหมด <laughs> อย่าพูดเลยเรื่องเนี้ย
ใช่โอ้โหอย่าให้พูดคู่อื่นอ่ะอย่าให้พูดเอาจริงๆเอาพูดไปแล้วเหรอ
อยากให้พูดแต่เธอพูดไปแล้ว
เอาจริงๆทุกคนถ้าทุกคนได้เห็นเบื้องหลังจริงๆก็จะรู้ว่าอืมแบบเหมือนเหมือนโยนให้คนอื่นน่ะเพื่อแบบผลักไปว่าอ่ะไปดูกังกรสิคู่จริงโอ้โหเบื้องหลังแต่ละคู่เนี่ยเดี๋ยวรอดูต้นจับไม่ต่างพูดเลยไม่ต่าง
ไม่แต่เขาบอกเราตัวติดกันตลอดเลยนะ
ไม่คือเราเป็นเพื่อนกันไงแล้วเวลาแบบการเดินทางจะมา
เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วใช่
cast หรือมาถ่ายอะไรเงี้ยเราก็มาด้วยกันตลอดครับ
ใช่
คนอื่นเขาก็เป็นเพื่อนกัน
อ้าว
บ้านเราอยู่ใกล้กัน
<laughs> บ้านเราอยู่ใกล้กัน อ่า
ไหนเอา
ไหนเล่ายังไงไหนเล่า
ไหนลองเล่า
จริงๆคือ YouTube อ่ะคือพวกเราทำตั้งแต่ก่อนมีซีรีส์อยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
เรายังไงฝากช่องด้วยนะครับกังกร Official
อ่ะขายของหนึ่ง
ขายของไปเลยก็คือมันเหมือนแบบช่วงโควิดเราว่างด้วยอะไรเงี้ยเรามันเหมือนการทำ YouTube มันได้ฝึก skill หลายๆอย่างไม่ว่าจะการพูดการถ่ายทำการตัดต่ออะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่างั้นก็ลองทำมาดูก็ออกมาอย่างที่เห็นถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงเอ้ยช่อง
ถูกต้อง
YouTube อะไรมีด้วยเหรอกังกร Official นะครับ
ขายของเก่ง
ขึ้นตรงนี้ตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้ <laughs> เครียดแล้วนะ
และแล้วกังแล้วคะ
ครับผมก็จริงๆทำ YouTube ตอนนั้นก็คือเพราะว่าความว่างโควิดรอบแรกเนอะ
อืม
อืมแล้วก็ก็ดีครับก็ดีอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเหมือนเราเราเราได้ฝึกอะไรหลายๆอย่างได้ฝึก
ก็ มันก็ยังอยู่
skill การพูดการการมองกล้องอะไรเงี้ยเพราะจริงๆการเป็นคนแบบว่ากลัวการกลัวการมองกล้องกลัวการพูดต่อหน้ากล้องมาก
อืม
แต่ไม่กลัวการมองก่อน
<laughs> ไม่รู้จะตอบยังไงเลยจะคิด
ครับ
<laughs> จังหวะดี ตีเล็กตีเล็ก
เล็กตีเล็ก
เพราะว่า อ่ะให้ให้เขาเล่า
คือ <laughs> คือจริงๆบ้านกลางอาจจะมีพี่น้องสี่คนแต่ว่าคนที่สี่อ่ะคือมามาแทงไปก่อนป๊าป๊าเขาก็เลยเอาลิปสติกอ่ะไปเขียนที่ต้นขาไว้อะไรเงี้ยแล้วคือก่อนอ่ะก็มี
อืม บานที่ต้นขาพอดี
ปานที่ต้นขาเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยเรียกว่าตีเล็ก
ใช่ก็เลยเหมือนแบบมันมีความ relate กันอะไรอย่างเงี้ยเราช่วงนั้นก็ไปเจอ
แต่อย่างนี้ก็ Y-Destiny หรือเปล่า
อุ๊ย
เป็นพรหมลิขิตครับผม <laughs> โยงเก่งมากขายของเก่งมาก
ก็ก็บ่อยก็บ่อยครับก็บ่อย
ผมผมไปอาศัยบ้านเขากินครับ <laughs> แบบว่าอ่าช่วงไหนที่แบบไม่รู้กินอะไรดีอยากกินอะไรดีๆก็อ่าวันอาทิตย์เขามีกินข้าวที่บ้านอยู่แล้วเราก็ติดสอยห้อยตามไปหน่อยได้กินข้าวฟรี พิเศษเหรอเอ้ยคอนเทนต์ YouTube เหรออ่าต้องรอดูแล้วนะครับฝาก
เป็นสิ่งที่ดีคอนเทนต์ที่ดี
subscribe ก่อนเลยกังกร Official เพื่อจะมี
เป็นช่วงเป็นช่วงขอข้าวบ้านกันแล้วกัน
เป็นช่วง อี พี นี้ก่อนจะได้กินข้าวอะไรจากบ้านกังมาดูกันได้เลยจ้า
แต่อย่างบ้านก่อนก็แม่ทำกับข้าวอร่อยเหมือนกันทำแบบพวกกุ้งผัดพริกผัดพริกกระเทียมปะ
อ่าใช่ จริง ใช่อันนี้สตออย่างเงี้ยก็คือจะจริงๆมันก็เหมือนผัดกันเวลาไปบ้านใครอย่างเงี้ยที่บ้านเขาก็จะแบบ
อร่อย
support เรื่องของกินกันตลอดอยู่แล้วครับ
ใช่แล้วครับ
ของบ้านกังเหรอ
เยอะมาก
อ่าที่ชอบเลยคือยำขนมจีนเพราะป้าป๋ากังอ่ะเป็นคนทำอาหารอร่อยมากแล้วเราเป็นคนชอบกินยำแล้วน้ำปลาร้าของป้าป๋าก็คือแบบแซ่บอยากให้ได้ลองจริงๆอ่ะ
แล้วเราของเรา
เป็นลูกเป็นลูกปลาปลาปะเนี่ย
เป็นลูกป้าป๋าคือถ้าป้าป๋าดูคลิปนี้ยังไงป้าป๋าก็ต้องรัก
อ๋อ อ๋อลูกสะใภ้อย่างเงี้ย
ไม่ใช่
เพื่อนเพื่อนลูกเพื่อนลูก
เพื่อนเพื่อนลูก
อ๋อเพื่อนอยู่เพื่อนอยู่โอเคโอเค
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
แล้วกันอะ
ของกลางเหรอครับของกลางก็น่าเป็นเมนูกุ้งผัดพริกกระเทียมครับ
อืม
แม่ก่อนทำอร่อยมากแบบบางทีมันมันคลุกกับข้าวแล้วมันอร่อยมากจริงๆอ่ะ
มันลงตัว
มันลงตัว
ลงตัวเหมือนเราปะ
เหมือนเราไอ้ <laughs> อะไรกันครับนี่ ก็
ตอบยากเลย
แต่จริงๆคือดีใจก่อนนะที่เขาแบบ
ตอบไปเลย
ชอบพวกเรามากขนาดเนี้ยเหมือนเหมือนพอได้ยินอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบรู้สึกดีใจที่เขามา support พวกเรามากๆเลยอะไรเงี้ยก็จริงๆก็เขาน่าจะอินจากซีรีส์ด้วยแหละมั้ง
อืม
หรือไม่ก็เพราะพวกเราเป็นเพื่อนกันนะ <laughs> คือหรือหรืออีกอย่างก็ผมว่าน่าจะเป็นเพราะพวกเราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันแบบเคมีอะไรมันก็เลยง่ายเพราะว่ามันเหมือนมันเราก็ใช้ชีวิตอย่างนี้กันอยู่แล้วมันก็เลยไม่ได้แบบ
ใช่
ยากอะไรมากมั้งไม่รู้อะ
ติดติดขัดขัดๆนะตอบคำถามนี้
<laughs> ไม่รู้คือก็ไม่รู้เพราะว่ามันมันคือมุมมองของแบบที่ทุกคนมองเรามาแล้วก็เออ
ก็ดีใจที่ทุกคนเห็นว่าแบบมันเข้ากันได้ดีอะไรอย่างนี้
แล้วเรามองกันแล้วกันยังไงอะ
ก็ดีครับเข้ากันได้ดีเหมือนกันแบบเป็นเพื่อนที่ดีกันครับผม
เป็นกุ๊กเพราะชอบทำอาหาร <laughs> ชอบซีรีส์เกี่ยวกับอาหารมากใช่ไหม
ก็ใช่ก็ได้นะแล้วถ้าของกร
ให้ทายมีหนังไม่กี่เรื่องแบบไม่กี่แนวที่ชอบดูมาก
ก็คือเป็นไอรอนแมน
ถูกต้อง <laughs> คืออยากเล่นแนวแบบฮีโร่ซูเปอร์ฮีโร่หรือไม่
แต่เป็นฮีโร่วาย
อ่าใช่
เป็นฮีโร่วาย
ซูเปอร์ฮีโร่อ่ะต้องเติมพลังงานด้วยอาหาร
เอ้ย
เอ้ย
คอนเซปต์นี้ได้แล้วก็มีตัวร้ายเป็นซอมบี้เพราะชอบหนังเกี่ยวกับซอมบี้ <laughs> อ่ะถ้าอยากรู้ว่าหนังเรื่องไหนที่สามารถตอบโจทย์พวกเราได้ทั้งหมดคือ Y Y Y มันเวอร์นะ <laughs> เท่านั้นจ้า คือสามารถลงตัวได้ทุกอย่างซอมบี้ฮีโร่ได้หมด
อันนี้ชอบจริงได้ไปอวกาศอันนี้คืออยากไปมาก
ใช่
ตลก
มันชอบมากคือตอนแรกอ่ะเอ็มไม่เคยดูใช่ไหมเสร็จปุ๊บมันไปเห็นฉากที่พี่เลกับพี่ยุ่นอ่ะเขาไปอวกาศก็คือชอบแล้วแบบบอกพี่ชีวินเลยว่าอยากเล่นมาก
ไปอวกาศ
<laughs> ขอแบบ
คือบทอะไรก็ได้แต่ขอไปอวกาศ
<laughs> ขออยู่ในอวกาศด้วย
ไม่แต่พูดถึงฝั่งชาวมาฮั่นก่อน
ของผมอ่ะพูดพูดถึงวังเฉามาฮันจริงๆก็ก็สนุกดีเพราะว่าจริงๆตอนแรกเราก็ค่อนข้างกังวลเพราะมันเป็นแบบ comedy เนาะอะไรเงี้ยแต่พอได้เล่นแล้วแบบพี่ชีวินเขากำกับก็คืออยากเล่นอะไรเล่นเลยจ้า <laughs> ไม่ต้องกังวลเพราะแบบอะไรก็ได้อะเรื่องเนี้ยอะไรก็ได้
คือไม่มีบทใช่ไหมมีบทไหม
มันมีบทแต่
เอาเปลี่ยนตลอดเลย
แต่เปลี่ยนหน้าหน้าซีนเลยถ้าถ้าถามว่าบทไวไวคือไม่ต้องอ่านบทจ้าเข้าไปเสร็จปุ๊บพี่ชีวินบอกอ่ะเดี๋ยวซีนนี้หวังเฉามาฮั่นอย่างนี้นะเล่นเลย โอเค <laughs> บทบทเดียวที่ตอนนั้นพี่ชีวินให้จำที่สุดก็คือเพลงเพลงยั่วซับนรกอะที่เป็นแบบเสียพัวพัวแบบมายั่วอันนั้นคือต้องจำ
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงตอนนี้
ตลก
<laughs> มันชอบนะอันนั้นนะ
ยังแบบ ไม่ตอนนี้เห็นภาพในหัว
ที่เป็นแบบใส่ชุดเสื้อเชิ้ตขาว ชอบมากซีนนั้นอะคือร้องทั้งวันตอนอยู่ในกอง
ตลกเนอะเป็นเหมือนเป็นคนบ้าตลกดี <laughs> สนุกดีแต่สนุกนะ
ก็ถือว่าได้แบบ แบกแนวจากแบบพอมาหวังเฉาแล้วมาน้องมันคนก็บอกว่าเออมันต่างกันเยอะ <laughs> บางคนถึงขั้นบอกว่าสลัดภาพหวังเฉาไม่ออกจริงๆ
เราเป็นน้องมัน
เราเจอเหตุการณ์แบบพี่ทีม เจอเหตุการณ์ที่พี่ทีมมาทำอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
เป็นไง
ต้องเสียใจเนอะ
อืมเข้าใจไหม
แต่คงเป็นน้องมันอีกฉบับหนึ่งที่แบบโอเคทิ้งก็ทิ้ง
น้องมันแบบแซ่บๆเป็นน้องมันเวอร์ชันปีสี่
<laughs> ได้ป่ะแบบแซ่บๆได้ป่ะแบบโตแล้วน้องมันโตแล้ว
ได้ ไม่สนเชิด
ทิ้งก็ทิ้งเชิดเชิดหนี
เชิดถ้าเป็นพี่ทีมอุ้ยผมไม่ทำลายน้องมันหรอกคงแบบ เราเราต้องแบบว่าเข้าไปแบบ พร้อมพร้อมรักแล้วพร้อมรักแล้วไม่ไม่เข้าไปหลอกอ่ะเข้าใจไหม
ไหนเขายังไง ไหนเขายังไง ยังไงยังไง
แบบเข้ามาก็เป็นแฟนพี่ไหมเลย <laughs> เป็นพี่ทีมเวอร์ชันแบบ
อันนี้คือไม่หลอกอะไรวะ
<laughs> เป็นพี่ทีมเวอร์ชันข้างรักไงเพราะตอนเป็นน้องมันเป็นเวอร์ชันแบบ
ข้างรักไปแล้ว
เออข้างรักไปแล้วก็เป็นพี่ทีมเวอร์ชันข้างรักแบบตามจีบเลย
แล้วทุกวันนี้ข้างรักไหมคะ
อ่า
ฟังจากเสียงก็รู้
งงเลยตะกี้คืองงเลย
เออก็ดูข้างอยู่ประมาณนึงนะใน คิว แอนด์ เอ อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแปลว่าดูแล้ว
อุ๊ยโป๊ะแล้ว
คิว แอนด์ เอ เป็นเพื่อน เพื่อนเพื่อนครับเพื่อน
การ
ก็
รอติดตามครับผม
รอติดตามรอติดตามตอนนี้ก็ติดตามใน YouTube ได้ก็น่าจะไม่หายแล้วพยายามจะไม่หายแล้วน่าจะมีคลิปออกมาเรื่อยๆครับผมแล้วก็ถ้าอยากติดตามว่าพวกเราจะมีผลงานอะไรอีกก็ติดตามได้ใน
ครับ
ไอ จี ส่วนตัวด้วยนะครับก็ขึ้นอยู่ตรงนี้กับตรงนี้ <laughs> รวมถึงถ้าอยากติดตามงานของเราทั้งคู่ก็สามารถติดตามได้ ไอ จี Conversation Thailand นะครับตรงนี้
ขายของทุกช่วง
ยังไงก็ขอฝากติดตาม Y Destiny ด้วยนะครับผมหรือเป็นที่พรหมลิขิตนะครับสามารถดูได้ทางแอปพลิเคชัน เอ เอส Play นะครับตอนนี้ก็ผ่านไปทั้งหมดหกคู่แล้วเหลืออีกคู่สุดท้ายคือคู่ของวันศุกร์นะครับบอกเลยว่าคู่นี้ตำนานแน่นอนเพราะว่า
หกคู่
เป็นแบบเวอร์ชั่นใหม่เป็นแบบรักสามเศร้าเออผลออกมาจะเป็นยังไงก็ฝากดูด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถกดดูย้อนหลังได้บอกเลยทุกคู่แบบแซ่บๆทั้งนั้น
ที่ แอป เอ ไอ เอส Play ครับผม
เอ เอส Play นะครับผมซึ่งตอนของวันศุกร์จะมาทุกวันอังคารเวลาสี่ทุ่มนะครับก็ฝากด้วยนะครับ